ค่ะสวัสดีค่ะเกแตงโมกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกๆคนเนาะค่ะ วันนี้ค่ะเป็นวันที่ ยี่สิบสามค่ะสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ
ครับโอ้มื้อนี้ นางรำนะครับใส่สุดสีขาวครับอย่างสวยงาม ครับแม่ครูกำลังตั้งจิตอธิษฐานนะครับจุดธูปครับ ขอโชคให้ เอฟ ซี นะครับ ครับแม่ครูกำลังจุดธูปนะครับขอโชคขอรับจากแม่ตะเคียนครับเมามาปีนี้ต้นใหญ่ขึ้นบักไล่เลยครับ ครับต้นใหญ่เร็วเลย ตักมาปีก่อนๆจะซ้ำนี่นะครับเนาะรุ่นเดียวใหญ่ครับคือว่าใหญ่เร็วอยู่ครับมาลุ้นไปนำกันครับว่าเลขธูปเสี่ยงทายครับที่แม่ครูจุดอยู่ วัดโพชัยมื้อนี้
บอกไปล่างแต่ว่านี่บ่ไปอะ ค่ะ แล้วก็มื้อนี้เนาะค่ะ ปู่ให้ พวงมาลัยค่ะ มาห้อยแม่ตะเคียนค่ะสิบเก้าพวงค่ะ
พวงมาลัยสิบเก้า
พวงมาลัยสิบเก้าพวงว่าซั่นนำมามื้อนี้
ค่ะ
ครับผม กำลังนี่อันเอาเอาถวายความ ถวายถวาย ไอ้ไอ้บ่อันนี้กำลังเดียว ซุ่มนี้
ค่ะเป็น ค่ะนี่มาถวายทางวัดนะคะเป็น
ครับผม
น้ำยาล้างจาน
แม่นครับ
เนาะค่ะของเจ๊เจ๊แต๋วเนาะค่ะของเจ๊แต๋วเนาะค่ะจากกรุงเทพเนาะค่ะ
ครับ ไทยบ่ได้เลย
พร้อมกับเนี่ยค่ะอันนี้ แกกนะคะแกกอีพ่ออีแม่เฮาค่ะ บ้านเตาไหนะคะมี น้ำยาล้างจานพร้อมน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ครับผม
มันบ่ได้ดอกถ่ายไปมันก็ได้ไปอีกคือเก่า
ปลาทูกับไข่บ่ทันค่ะมันด่วน <laughs> งวดหน้าจะเอางวดนี้ให้ถือซับตัวตรงก่อน
ครับไปทาง
ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะเอามาทางนี้ก็ได้ ยิ้ม
ครับ
มามายืนเบิ่งบรรยากาศทั้งพี่เบิ่ง ค่ะ อันนี้เฮ็ดต้นผ้าป่าด่วนนะคะ ผ้าป่าด่วนเพราะว่าว่าสิเฮ็ดงวดหน้าบัดนี้ปู่แล้วว่า บ่ทันกำลังปลูกกับอย่างอยู่ว่าซั่นสร้างก็มาเรียบร้อยว่าซั่นเงินบ่ทันมีจ่าย
ผมอยากคือผม
จัดเร็วจัดด่วนผ้าป่าด่วนนะคะ
เรา
ค่ะแม่ครูก็เลยจัดให้นะคะค่ะ รอรุ่นยอดนะคะเพราะว่าเมื่อวานก่อนแม่ครูก็ไปเฮ็ดบุญอยู่วัดสาสนุบุญวรารามนะคะ
ครับผม
ยอดอยู่ที่หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดนะคะแม่ครูก็ ไปสร้างนะคะไปสร้างองค์ พญานาคเก้าเศียรพร้อมกับศาลานะคะบัดนี้วัด บ้านเตาไหนะคะวัดโพชัยบ้านเตาไหอำเภอเพ็ญเลยเนาะแม่แม่นบ่ อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะของแม่ตะเคียนนี่แหละค่ะแม่ครูก็เคยมานะคะแต่ว่าก็ โดนแล้วนะคะปู่เพิ่นก็ บ่มีแนวสร้างค่ะเพิ่งจะเฮ็ดอีกนะคะต่อเติมจักหน่อยนะคะเพราะว่า มันแตกหมดแล้วเนาะว่ามันเก่าแล้วค่ะเพิ่นก็เลยซ่อมแซมจักหน่อยนะคะค่ะเอาได้เท่าใดก็เท่านั้นเนาะค่ะเพราะว่าสองสามวัดงวดนี้สองสามวัดที่แม่ครูไป
ไว้ละเขาของเขา
เยี่ยมสองสามวัด
สองสามวัน
เออ
ค่ะ พินิจพิจารณา
<laughs> ครับผม
ทางวัดนี่สองสามวัดเนาะค่ะ
อาจจะเป็นมื้อนี้ก็ได้ค่ะ
ครับผม
เพราะว่า วัดที่สามคือวัดป่าบ้านเมือดเด้อค่ะวัดป่าบ้านเมือดวันที่สามสิบเอ็ดนะคะผู้ใดอยากไปเฮ็ดโรงทานนะคะแกงมาทาง ทีมงานเท่าใดนะคะสำหรับปลาร้าหอมหวนนะคะปลาร้าแม่ครู บ่ท่านจำง่ายนะคะรอสักวันค่ะ <laughs> รอจังหน่อย <laughs> ค่ะสิ้นเดือนค่ะมาสิ้นเดือนนะคะได้ชิมแท้แน่นอนมีปลาร้านะคะมีปลาร้า ปรุง ให้ว่าใส่ต้มใส่แกงปลาร้านุ่งนะคะ
มีลงท่านสายบัวความนี้ครับมื้อนี้
เออ
ไอ้ไอ้เสียทั่วงอกเอามา
ค่ะเสียเธอออกเอาอย่างโอ้สายบัว
<laughs> สายบัวขาวครับ
โอ้แกงไม่คู่น้ำเลือดสิไปแกงใส่ปลากระป๋อง
<laughs>
เออเสียเธอออกแล้วบ่พลาดนะคะให้ว่าว่าสาสุนบนแล้วก็ไปมื้อนั้นแล้วก็ปลาซิวมาให้หมกแซ่บอยู่ค่ะมื้อนี้เอาสายบัวมาแจกว่าซั่นบ่แม่นมาขายนะคะมาแจก
ครับผม ครับ พ่อพ่อพ่อหำกับกวนหมูแล้ว
เออพ่อหำแซงคิวแล้วเตีย
เออเจ้ากิ้ว
พ่อหำมาแต่น้ำพองพุ่นนะคะนี่ล่ะลูกศิษย์ลูกหาปู่ตาของเฮาปู่ชีพขาวของเฮานะคะอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะคะต่างประเทศเพิ่นมาบ่ได้
ครับ ครับผม
เพิ่นก็ร่วมบุญมานะคะผู้ละเล็กละน้อยฝากทั้งช่องเฮามาเพิ่นน่ะ <laughs> ดอกบัวค่ะได้บุญหลายๆเด้อค่ะได้บุญหลายๆเทิงโปรยทานนะคะเพิ่นก็ถวายโปรยทานมามาทั้งปู่ตาปู่ชีพขาวของเฮาแม่ครูก็ ได้นำโปรยทานมาพร้อมแล้วค่ะมื้อนี้หาบกระตาหนึ่งเตรียมตัวเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะกระตาใส่นี่ของ เอฟ ซี เด้อ
ครับ โอ้ครับผม
ค่ะเพิ่นสารมาเพิ่นฝากมาถวายปู่นะคะเป็นข้าวเป็นน้ำค่ะ ให้ว่าทุกอย่างนะคะให้ว่าลูกศิษย์ลูกหาปู่เป็นคนใจบุญนะคะเพิ่นก็
ไฟดับเขา
หาลางเที่ยน้ำเมิดบอกเด้อเพิ่นก็ว่าน้ำเมิดบอกเพิ่นก็
ไฟดับเขา
ถวายน้ำแม่ครูก็ถวายทั้งวัดนำเนาะค่ะแก่ไปวัดศาสนุบุญเพราะว่าวัดนั้นเพิ่นบ่ได้จ้างสร้างนะคะมีแม่ชีกับพระค่ะเฮ็ดอย่างเดียวค่ะหลายคนเนาะค่ะแม่ชีกับพระร่วมกันสิบกว่านะคะค่ะแม่ครูก็เที่ยวได้ไปเบิ่งไปแย่งนะคะหมู่บ้านก็ไปซื้อกับข้าวกับปลาไปพร้อมกับคุณนวรัตน์นะคะคุณนวรัตน์เพิ่นก็ร่วมบุญมาบ่ขาดสายนะคะเป็นบุญถึงพระอาจารย์นะคะเพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นก็ร่วมบุญนำนะคะค่ะ
ครับผม ฮะ
อีหยังหกหก
หกหก
เลขธูปจ้า
หัวแต่ได้สองตัวที่หกหก
ค่ะ
มันคือซื้อง่ายแท้
<laughs>
หกหกว่าซั่นเอาเมื่อคืนแม่ครูฝันลงกลุ่มให้แล้ว
ค่ะ
เออ
แต่ว่าฝันได้หลายตัว
<laughs> แม่นอยู่ค่ะ <laughs>
ได้หลายตัวค่ะเพราะว่ามันเป็นจังซี่มันสับสน
ความ ความลับเบาได้ไหมครู
<laughs> ฝันว่าหกสามเก้าสามว่าซั่น
อืม
หกสามเก้าสามเราเว้าโยงสิล่ะ
ครับ
ถ้าคือว่าหกสามเก้าสามอันนี้โดนไปอ่ะเก้าเจ็ดเก้าหก
เอา
<laughs> เลขยังมันคือหลายตัวเนี่ยเก้าเจ็ดหกเก้าเก้าเจ็ดหกเก้าบัดนี้มันมันติดปากไปกูไปกูเรียนรู้มาเขียนไว้มันเลขอีหยังก็เป็นจังซี่นะ
เออ
แต่ว่าก็ได้สี่ตัวพุ่นน่ะความฝัน ฝันมันเป็นเรื่องเป็นเล่าวจำได้แต่เลขนะคะ
ครับผม
เพราะว่าอยากได้เลข
<laughs>
ฝันเอาแต่เลขบ่ต้องฝันเรื่องใดค่ะไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์นะคะแม่ครู่ที่ปู่บอกนะคะก็คือเก้าหกศูนย์นะคะเริ่มแรกค่ะปู่ว่าปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดนั่นล่ะแต่ว่าเราว่าสิมาเร็วๆนี่ล่ะอืมผู้ใดได้ไปเราก็เขียนว่าเก้าหกศูนย์
ครับผม
เก้าหกศูนย์แม่ครู่ก็จำบ่ได้แต่เพิ่นก็บอกจังซี่นะค่ะเฮาก็หยิบจับไว้สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ตะกี้มันก็บ่มีว่าหญิงบ่มันก็มีระดับ
ค่ะ ว่าหันแม่ครู่ก็ได้หน้าสามตัวท้ายสามตัวอยู่เนาะค่ะแต่ว่าบ่ได้เอามาโชว์
จะบ่ไปล้างมันบ่ได้ออก
ค่ะ เอามื้อนี้จังรอลุ้นยอดเนาะค่ะลุ้นยอดยอดอาจจะบ่หลายพอที่วัดศาสนุวงศ์เนาะค่ะ
ทางเดียว
อืม
ค่ะเพราะว่าปู่เราก็ด่วนก็บ่หลายแล้วว่างบบ่หลายปานใด
ครับผม
อ่าบ่หลายปานใดแม่ครูก็เฮ็ดตามบ่หลายล่ะ
ครับ
<laughs> คัน
คัดกระเบื้องคัดกระเบื้องได้ไหมครู
เออ
คัดกระเบื้อง
เออคัดกระเบื้องมันเนาะ
ครับแม่นไม่แม่นไปเลยครับมันเหลืองสินะคัดให้มัน
อืมโอ้เพิ่นสิคัดใหม่หมดตินี่โอ้ลอกหมดวัดเลย <laughs> อ่ะปู่เรียกวัดตัวใดน้อเนาะ
ครับผม ครับผม
<laughs> เรียกที่วัดตัวใดน้อ <laughs>
<laughs>
เออวัด
แต่ว่า หมู่บ้านนี่ปู่เพิ่นก็ไปเว้าความฝันให้ฟังอยู่เลยแล้วว่านเนี่ย
เออปู่เราไปเอาความฝันแล้วว่าอย่าไปหาเสียเด้อความฝันเสียพันเสียหมื่นแล้วว่า
<laughs>
เสียความผู้อื่นเสียหมื่นเสียแสนเสียความพระเสียซาเสียไส้ปู่เราว่า
ครับผม
แต่ว่าเราถิ่มไว้สี่หนึ่ง <laughs>
ครับสี่หนึ่งสี่หนึ่งกับสี่แปดเพิ่น
ปู่มานเออปู่มานแล้วว่าเราบ่ได้บอกเลขเราฝันซื่อๆเราว่าอย่าไปหาเสียความพระเด้อมันสิเสียซาเสียไส้เราบอกเตือนไว้พร้อม
ค่ะเป็นตัวเลขที่แม่ครูฝันเนาะค่ะ
ค่ะเราไปเห็นผู้หญิงผู้หนึ่งแล้วว่า
สี่คู่ค่ะ
อืม
ผู้หนึ่งเราก็เลยตีเป็นหนึ่งพระฝันเราว่าแปดสี่หนึ่ง <laughs> อันนี้คือปู่หมานฝันบ่เป็นแม่ครูเด้อค่ะเด้อค่ะแต่ว่าเราว่าอย่าไปหาเสียเด้อเราว่าความฝันเราว่าค่ะเอาพิธีพิจารณานะคะให้เป็นแนวทางสำหรับมื้อนี้รำถวายนะคะอ่าเฮ็ดแถวจังไดแม่
ครับสี
<laughs> จัดแถวแบบยาวทั้ง
สีใหญ่ๆก็ได้เพราะบางก็เห็นครับสียาวๆก็ได้ครับ
หลังบ่ เออสียาวๆเออออกไปมันจะบ่บังกัน
ครับ ครับผม
อืมแม่ครูบังความงามเหมือน <laughs> อยู่แถวหน้านะคะอ่าคุณแม่อุ้ยหรือว่าครูอุ้ยนะคะเพิ่นเป็นครูสอนครูฝึกรำนะคะนะคะคุณแม่อุ้ยนะคะคนคุณแม่อุ้ยคนสวย <laughs> ค่ะสาธุค่ะค่ะเพิ่นก็มาออกท่าสเต็ปรำค่ะมีก่อนไม้นำแต่ว่าก่อนที่ไปหน้ามาหลังเยี่ยมเอาก่อนปู่อนันตนาคราชแล้วก็ว่อนองค์เจ้าย่าเนาะสองก่อนล่ำก่อน
ครับผม ครับผม ครับ
แล้วจังว่อนปู่ขอหวยนะคะ
ครับ
อ่าปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่าเอาเบิ่งเด้อแม่ตะเคียนเด้อให้รางวัลเท่าใดก็เขียนไว้ค่ะ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้อวยพาย่ำนี้ ขอรำถวายก่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
ปานแม่ครูบอกก่อนหกหกศูนย์ หกหกศูนย์ปู่ให้เก้าหกศูนย์
จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล
จาก
จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้ใบสีแต่งงามหลอกหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง
ลำน้ำใดเด้อแม่เด้อทางหลังลำใดลูกฟอดน้ำกันก็ได้ผู้ใดอยากได้โชคได้มานเอามาคือแน่นอนให้ยิ้มหกหกศูนย์
โอ้ ครับ
แม่ครูบอกว่าหันเก้าหกศูนย์เนาะ
ครับผม
ตัวเดียวกันนะคะเอาลูกมาฟอดน้ำใดเด้อแม่เด้อ
เอาเด้อกันว่าโยกองโย
ฮึ ฮึ
จากนี้ไป
กองไว้ตอง
นี่ครับแม่
ลูกอะตัวตัวปฏิบัติบ่เป็นที่บัดนี้
ผู้ ลูกมาขอกราบถวายท่านดูแมงเตรียมหมากไม้คารวะ
เอาลูกเอาลูกแม่หอมไป
ครับ
บูชาเป็นใบสีข้าคนในขอ
ก็ตกเอาเลยครับแม่
วิดีโอนี่
นำคุณนำ
วิโอ
องค์ว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสักการะผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปรุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมตนทั้งดวง
หกหกศูนย์ค่ะสำหรับเลขธูปค่ะ
ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแคนไตตามบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานได้ดี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบลานบางพึ่งบารมี
ค่ะ เป็นเลขธูปที่แม่ครูจุดอยู่แม่ตะเคียนค่ะ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี
หกหกศูนย์ค่ะ
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อยถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบเฟนกายลูกขลำถวายผู้ฟังถึงฟอ
YouTube เนาะค่ะ ยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยนัชชาพาโชคพร้อมกับน้องไอซ์ พารวยเสียเอกพารวยนะคะติดตามได้เด้อค่ะเด้อผลงานการที่เฮาได้ไปสร้างบุญอยู่สถานที่แห่งใดแด่เนาะค่ะอาบัดนี้มาฟังก่อนที่สองขอพรองค์เจ้าย่าที่แม่ครูกำลังสร้างเจ้าย่าเก้าเศียรนะคะที่วัดสาสนุบุญวรารามนะคะ
ค่ะ เลขแม่ตะเคียนเนาะค่ะผู้ใดมักก็ ฟ้าวไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะมันจะบ่บ่ได้ลืมค่ะหกหกศูนย์ค่ะ หกหกศูนย์
ค่ะ
เนาะค่ะ
เป็นการร่ำสักการะกราบไหว้นะคะ
ค่ะ ผู้ใดบ่มัก หกหกศูนย์ ก็กลับหัวก็ได้ค่ะ
จะกลับหัว
ค่ะเป็น
เป็นเก้า
เก้าเก้าศูนย์ หรือว่า เก้าหก
จ้า
ตำนานองค์นาคีราชิน
ศูนย์ ก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ เป็นธรรมดาเนาะค่ะคันการเสี่ยงโชคค่ะ
ี วังบาดาลเจ้านางถูกเล่าขานเป็นตำนานหลายพันปีเป็นตำนานหลายพันปี
ม้วนเลยว่า
โอ้ยได้ไปแล้วตายแล้ว
ได้ก่อนไม่ม้วนไว้
รูปโฉมอันงดงามผู้เปรียบลำด้วยบารมี สร้างเมืองสร้างความดีจนบัดนี้เป็นตำนานจน
ครับเลขธูปต้นตะเคียนนะครับเนาะที่แม่ครูหอมหวนจุดอ้ยู่
บัดนี เป็นตำนา
ต้นตะเคียนครับกับก่อนล่ำถวายคือหกหกศูนย์ครับหกหกศูนย์
น ได้มา กราบไหว้ขอลำถวายถวยไทยเท วี สะสมบารมีลูกมาวันนี้อยากมาขอพรลูกมาวันนี้อยากมาขอพร อะไรพรพร้อมดวงดอกไม้มาถวายเพื่อบูชา อดีตหลังยังค้างคาลูกขอบูชาปู่ย่าให้พรลูกขอบูชาปู่ย่าให้พร
เอากันเพื่อนออกมาถ่ายรูปให้แม่ได้เด้อ
กรรมใด
ลูก เออแม่สิไปพุ่น่เหรอ
ที ถูกจอง
ลูกค้าเห็นกล้อง
หนทางของต้องขอขมา
แม่สิไปพุ่นแล้วมันเข้ากล้องเลยนะ
เมื่อนี้มาแล้วค่ะ กราบวันพาปู่ย่าคำเมืองกราบวันพา ปู่ย่าคำเมืองลูกขอลำถวายองค์เทพไทยทางวังบาดาลช่วยทีมีปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานอยู่ซุ้มกินเย็นให้ลูกหลานอยู่ซุ้มกินเย็น ตำนานเล่ากล่าวมาลูกศรัทธาก็สร้างความดี ได้เห็นก็เป็นสักขีลูกหลานนี้บุญได้มาเจอลูกหลานนี้บุญได้มาเจอ ขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมีได้ทำใบสีสักการะบูชาได้ทำใบสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหวทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง ทรงเป็นองค์นางสร้างเมืองให้ลือเลืองด้วยบารมีให้ลือเลืองด้วยบารมี ขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมีได้ทำใบสีสักการะบูชาได้ทำใบสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหวทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง ทรงเป็นองค์นางสร้างเมืองให้ลือเลืองด้วยบารมีให้ลือเลืองด้วยบารมี
ผ่านไปนะคะ รำบวงสรวงองค์เจ้าย่านะคะพญานาคเก้าเศียรค่ะ ขอพรนะคะ เป็นก่อนรำที่แม่ครูแต่งขึ้นมาเองนะคะ
มวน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 
พร้อมกับ
อัดไปเล่นนักกวนนี่
วอนปู่ขอหวยต่อนะคะ วอนปู่ขอหวยค่ะสาวอุดรวอนปู่ต่อเด้อ
ตามบนบ่ลูกวันที่นี่
ค่ะ ค่ะ เป็นผลงานก่อนรำก่อนใหม่ๆก็มียังไฟบ่
แม่บ่
ยานบ่มีไฟได้พกไฟมาพร้อมเหียนจะหาเผาทั่วทีด้วยเหียนเนี่ย ค่ะนางรำแม่ครูไปปฏิบัติธรรมหมด <laughs> ค่ะ อ่าขอพรนำกันนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้
ค่ะสวัสดีค่ะกราบสวัสดีเอฟ
เบิ่งแน
ซี ทุกทุกท่านทุกคนเนาะค่ะมื้อ่นี้ค่ะแม่ครูค่ะพาลูกศิษย์ลูกหาค่ะมารำถวายค่ะนางรำเฮาก็บ่หลายดอกค่ะเพราะว่า
สาธุ สาธุเด้ อ หัวสิมาให้ผู้บอกแจ้งแจ้ง
ค่ะไปปฏิบัติธรรมเนาะค่ะอยู่วัดสาธุบลวรารามค่ะ
โอ้ยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะเข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานร่ำๆรวยๆเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะเลขธูปหกหกศูนย์ค่ะ
อย่าให้ทุกข์ทรมา นได้นั่งพิงนอเสาหัวได้นั่งพิงนอเสา มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแม่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอวอนท่านเอ๋ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเรามาขอเบิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาใต้ลุ่มฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยข้าวนี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยและมีสุขอยู่หนอขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอท่านเจ้ามาวอนไหวลูกแน่ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่ตกต่ำขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ที่สถิตจงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน
ยิดไปท้ายไปยิดไปท้ายเอาเรียกไป
เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่ตกต่ำขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ที่สถิตจงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน
คือมื้อนี้มันบ่เห็นเราเราบ่ถ่ายออกเด้บ่ใครเห็น เพลงใหม่สักนี่หรอกค่ะแม่ยิ่ง โอ้ เอาไป
ค่ะพระ ไปนะคะวอดปูขอหวยนะคะผู้ใดก็อยากได้ขอแล้วได้แล้วนะคะตอนแรกแม่ครูบอกว่าปูตาบอกเก้าหกศูนย์นะคะพอดีจุดถูกได้หกหกศูนย์นะคะ
บ่ได้บ่ได้ว่าในส่องนี่ในส่องเท่าใดก็
ค่ะ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ค่ะ
นะคะ เก้าหกศูนย์อันนี้หกหกศูนย์ คิวโอ้ยยิ้มมาคือคิวค่ะแต่ยิ้ม <laughs> อย่าบอกหลงมาคือคิวค่ะแต่ยิ้ม
ครับผม
เลขหกศูนย์แหม่เนาะ
เสียใจพ่อพ่อหำเลย
พอเสียกูแล้วว่าอายุหกสิบพอดีเราก็จะจัดงานวันเกิดแล้วเนาะค่ะ
เออ
ค่ะได้ท่องเป็นร้อยกะลัดอยู่งานเลย
เออ
<laughs> อันเพิ่นจ้างที่ว่าหกสิบปีเพิ่นจ้างเอาอายุบ่ <laughs> ครบอายุปลาหำเฮาแล้วค่ะปลาหำน้ำพองค่ะกับแม่ประไพเพิ่นมาร่วมบุญตลอดพร้อมกับเสียทั่วงอกแล้วค่ะเพิ่นน่ะไปเอายังมาอีกรู้บ่
ค่ะ
<laughs> ค่ะมื้อนั้นได้เอาปลาซิวนะคะมาฝาก